ตัวอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ก็ถอยออกมาครับผมเพราะว่าเข้าไม่ได้อ่า stun ไปหนึ่งทีใส่แกมบิดครับแต่ก็ยังยักยักยึกยึกยักยักอยู่อ่าอัปาไปหนึ่งทีโดนไม่ตายตอนนี้ตายไปหนึ่งตัวแล้วครับเป็นฝั่งของอ่าแอนแมนนะฮะซึ่งทีมเรานั่นเองนะครับแล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามก็ตายไปหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับจังหวะเมื่อกี้ก็คือแลกกันไปนะฮะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถอยกลับมาครับผม ก็เอาไว้หลบได้นะ skill สองนะครับตอนนี้มี ulti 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 ใส่แกมบิดแล้วก็ยังไงตอนนี้โมงไปหนึ่งทีอ่าได้อยู่หนึ่งตัวครับผมแล้วทอ ulti ไปคราวนี้ fail ครับไม่โดนใครเลยเดดพูจ้วงได้หนึ่งทีครับยกขึ้นมาได้แล้วก็ stun ตีไปสองทีตีไปสองทีตายครับก็คือตีไปสองทีคือ skill สองอ่ะมันจะกระโดดไปซัดปุ๊บปัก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 อ่าตอนนี้มีการมาเวทป่าเกิดขึ้นแล้ว แล้วยังไงแกมบิดมาป่วนแต่เราล้าไปได้นะฮะเราก็ได้มาเนี่ยเราได้นี้เราเริ่มจะห้าว ulti ล็อกใส่ mage ไปตายคาที่ครับไม่เหลือแน่นอนละทีเดียวเชียวนะฮะ
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel อุ้ยอ่าวันนี้นะครับหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานวันนี้เราก็จะมาดูแมตช์ replay กันนะฮะว่าอาจะเห็นว่าจอจอจอเกมมันอาจจะไม่เต็มนะ เพราะว่าผมผมมา stream ในมือถือนะครับผมผมมาอัดในมือถือจอมันก็เลยจะเป็นอ่ามันมันนั่นแหละเออช่างมันครับอ่ะวันนี้เราจะมาดูเกม replay กันครับที่ผมเล่นกัปตันนะฮะในโหมดจัด rank นะครับก็คือ เป็นป่วน rank ประจำวันแหละซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะเล่นเองเลยนะก็เลยเอา replay มาให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เข้าเกมแล้วดีกว่านะครับไป นี่นะฮะจะเห็นได้ว่าอ่านี่เป็นจัดอันดับนะครับผมทีมผมก็จะมีอ่ากำเนิดอยู่สามตัวนะครับแล้วอีกสองก็จะเป็นอ่าเพชรนะครับผมทีมเขาก็อ่าเพชรสามเลยแต่กำเนิดสองตัวนะครับผมก็ไม่รู้ดิ <laughs> อ่ะอันนี้เปิดเกมมาครับเดี๋ยวเรามาดูที่กัปตันอเมริกาที่เราพูดเรื่องตอนนี้ผมเล่นเป็นตำแหน่งฟาร์มนะครับซึ่งกัปตันเนี่ย แต่ก่อนผมเล่นบ่อยมากตอนที่ผมเอ่อเริ่มเล่นแรกๆแต่ว่าหลังๆไม่ค่อยได้เล่นเลยแต่ว่าพอกลับมาเล่นเออมัน มันมันก็ยังถือว่าดีอยู่นะ ซึ่งมันอ่า แก๊งนี้โหดท่านแน่ซึ่งมันโดนปรับลงมาแล้วนะแต่ผมเล่นเอ้ยมันก็ยังโหดอยู่นะแต่ก็ต้องเล่นดีๆหน่อยครับอ่าตอนนี้มีการจะมาเวทป่าเกิดขึ้นนะครับผมอ่าปาโลใส่ไปหนึ่งทีแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรครับติ๊กให้เพื่อนถอยกลับมาครับก็คือตอนนี้ต้องถอยรัวๆครับไม่สามารถบุกได้นี่ ปาโลใส่คีปไปหนึ่งทีกระโดดตีหนึ่งเม่งนะฮะแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมอ่ะดีแล้วเราฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเดี๋ยวเราไปคูณสองเลยแล้วกันคูณสี่เลยจะได้ดูฟาร์ม ครับผมก็จะเลือกฟาร์มที่อ่าเลนบนไปก่อนนะครับป่าบนก่อนหา ยังไงล่ะฟาร์มให้มันหมดก่อนนะแล้วค่อยย้ายป่านะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมจะฟาร์ม creep ใหญ่ก่อนนะครับแต่นี่คือผมจะฟาร์มฟาร์มหมดก่อนอะแล้วค่อยย้ายเออมันมันก็แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะด้วยอ่ะตอนนี้ผมลากมาสองกองนะครับเพื่อที่ให้เกิดความเร็วในการฟาร์มยิ่งขึ้นนะครับผมเนี่ยเป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับถามว่ามันมันเร็วไหมมันก็เร็วแหละแต่ว่ามันมันจะเสียเปรียบตรงที่เราฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยเลือดจะไม่เต็มอ่าตอนนี้มีการ ulti ใส่ไปที่อ่า ตัวอะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ก็ถอยออกมาครับผมเพราะว่าเข้าไม่ได้อ่า stun ไปหนึ่งทีใส่แกมบิดครับแต่ ก็ยังยักยักยึกยึกยักยักอยู่อ่าอัมปาไปหนึ่งทีโดนไม่ตายตอนนี้ตายไปหนึ่งตัวแล้วครับเป็นฝั่งของอ่าแอนแมนนะฮะซึ่งทีมเรานั่นเองนะครับแล้วก็อีกฝั่งตรงข้ามก็ตายไปหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับจังหวะเมื่อกี้ก็คือแลกกันไปนะฮะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นถอยกลับมาครับผม เหมือนเราจะไปเวทหรือเปล่าอ่าเดินมาอย่างนี้ยังไงเดินมาดูเฉยๆครับแล้วก็เหมือนจะมา gank นะครับกระโดดตีไปหนึ่งทีแล้วก็ถอยออกมาครับผมเพราะว่าไม่น่าจะเอาได้ครับ พอมา gank ครับปาโล่เอ้ยปาขวานใส่เราหนึ่งทีแต่ไม่เป็นไรครับเราถอยกลับมาเข้าฟาร์มไปเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ยังวิ่งดูเชิงอยู่นะครับว่าพอจะมีอะไรให้ช่วยไหมในทีมอ่าถ้าไม่มีเราก็จะกลับไปฟาร์มแล้วนะ แต่ creep กำลังจะเกิดครับตอนนี้อีกหนึ่งวิ creep เกิดเรา ก็ฟาร์มต่อครับผม
Enemy hero missing.
อ่าช่วงนี้ผมจะเป็นการเร่งฟาร์มนะฮะเพื่อที่จะให้มีของออกไป gank เพื่อนได้เร็วๆยิ่งขึ้นนะครับผมถ้าเราฟาร์มช้าเราก็จะ gank ได้ช้าเพื่อนก็จะเสียเปรียบนะครับซึ่งเกมนี้ซึ่งถือได้ว่าตึงมากนะ ตึงมากๆอ่าเหมือนจะมีคนมา gank เราแต่เราอ่า flicker หลบมาได้หนึ่งทีแล้วก็ skill สองเพื่อที่จะให้อ่ายืดระยะในการหลบมาเร็วกว่าเดิมนะฮะอ่า ก็เอาไว้หลบได้นะ skill สองนะครับแต่ตอนนี้มี ulti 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 ใส่แกมบิดแล้วก็ยังไงตอนนี้โหม่งไปหนึ่งทีอ่าได้อยู่หนึ่งตัวครับผมแล้วทอ ulti ไปคราวนี้ fail ครับไม่โดนใครเลยเดดพูจ้วงได้หนึ่งทีครับยกขึ้นมาได้แล้วก็ stun ตีไปสองทีตีไปสองทีตายครับก็คือตีไปสองทีคือ skill สองมามันจะกระโดดไปซัดปุกปัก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 อ่าตอนนี้มีการมาเวทป่าเกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยเลยมึงป่าซวยแล้วไหมล่ะโดนเวทครับคราวนี้อ่าเหมือนเราจะได้ป่าเขาด้วยนะอืม แล้วก็มา ward buff ด้วยอ่าเวทเอ้ย ward buff ไม่พอมามาเวทไอ้นี่ด้วยเวทเอา creep นี่ไงเป็นไงโอ้โหเวทจัดประหลัดบอกนะฮะขนาดประหลัดลาออกยังเดินมาบอกว่าเวทจัด <laughs> อ่าปล่อย creep ไปแล้วนะฮะปล่อย creep ฝั่งเขาด้วยนะครับผมได้ creep เข้ามาตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะจำชื่อฮีโร่ไม่ค่อยจะได้แล้ว <laughs> ไม่ไม่ได้เล่นมาประมาณหนึ่งอาทิตย์อะคือเข้าเข้าไป เข้าไปเล่นแค่เกมเดียวแล้วก็ออกอะไรเงี้ยคือเข้าไปให้เกมมันจำเราได้ว่าว่ามึงยังเล่นอยู่ไหมอ่ะตอนนี้มายืนอยู่ที่เลนล่างครับมาจดจดจ้องจ้องอยู่เหมือนจะเอาหรือเปล่ายังไง
Enemy hero missing.
ยังไงฮะเหมือนจะเลงอยู่นะฮะแล้วก็ ล็อก ulti ใส่ แท้งของฝ่ายตรงข้ามไปตายครับผมโอ้โหตอนนี้ได้แต่เหมือนเราจะไม่รอดเอ้าเอ้ารอดอยู่ครับรอดอยู่ครับอ่ามีโล่เติมมาฮะโอ้โหแต่ว่ายังไงตี creep ไปหนึ่งทีเพื่อที่จะเพิ่มเลือดนะแล้วก็วิ่งมาฟาร์มต่อได้อ่า อันนี้นี่ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดของผมนะครับผมซึ่งเวลาผมเล่นตัวป่าแล้วผมจะไม่ชอบกลับบ้านนะผมจะชอบเพิ่มเลือดด้วยการไปไปฟาร์ม ซึ่งผมมองว่ามันคุ้มกว่าการที่เราวิ่งกลับบ้านนะครับ ว่าถ้าเราฟาร์มเนี่ยเราก็จะได้เลือดด้วยแล้วเราก็จะได้เลเวลได้เงินด้วยตอนนี้เหมือนจะมา อ่าเอา mage ฮะกระโดดเข้ามายังไง stun หนึ่งทีแล้วก็ skill สองแล้วก็ ulti ใส่เลยครับโอ้โหจังหวะนี้ได้ครับแล้วก็ warp กลับเลยไหม warp กลับเลยเรียบร้อยนะฮะตรงนี้อือหือน่าจะรอดไปได้นะผมว่าหรือจะไม่รอด รอดไหมอ่า warp กลับได้พอดีฮะอ่าเดี๋ยวเราไปรีเลยรีเลย ไปฮะไปเร็วๆเลยเออก็ลื่นเหมือนกันนะ มาอัดในมือถือนี้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะลื่นนะตอนนี้ ตอนนี้ผมได้ buff วิ่งเร็วมาครับ เหมือนจะไปเอา อ่ามาเอาเสือดำก่อนครับผมเอาเสือดำเพื่อที่จะได้ buff โจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะมากนะตีโคตรแรงก็บอกเลย อย่าได้มองข้าม ตอนนี้ mage ฝั่งเขาเหมือนจะมาแอบในพุ่มนะฮะ แล้วยังไงแกมบิดมาป่วนแต่เราลาดไปได้นะฮะเราก็ได้มาเนี่ยเราได้นี้เราเริ่มจะห้าว ulti ล็อกใส่ mage ไปตายคาที่ฮะไม่เหลือแน่นอนละทีเดียวเชียวนะฮะ ยังไงเหมือนจะมาช่วยเพื่อนที่เลนล่างอีก stun ไปหนึ่งทีฮะโดน ได้อีกหนึ่งตัวยังไงได้ไหมตายฮะเพราะว่าติดไฟนะครับจากอ่า skill ป่าของเราถ้าเรามี item ป่านะครับถ้าเราไปตีศัตรูศัตรูจะติดอ่าไฟอ่ะผมไม่รู้มันเรียกอะไรผมเรียกว่าไฟอ่ะคือมันจะเผาไหม้ศัตรูเรื่อยๆอ่าถ้าเลือดน้อยๆนี่คือปล่อยเลยมันตายแน่นอนแต่เลือดเยอะๆก็ไม่ตายนะฮะ ป่าไม่เกิดอ่าทีมตรงข้ามบอกป่าไม่เกิดนะครับผมเขาไม่ได้หมายถึงเรานะ หมายถึงป่าฝั่งเขาซึ่งป่าฝั่งเขาน่าจะเป็นอ่า เป็นอะไรวะแกมบิดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจลาวครับ <laughs> สกาเลตวิทอ่าน่าจะเป็นแกมบิดอ่าล็อกที่แกมบิดไปแล้วก็ถอยมาหนึ่งทีฮะตอนนี้เราโดนลุมครับผมคิดว่าน่าจะรอดนะช็อตนี้เอารอดว่ะเหมือนกระโดดจ้ำหลบมาได้แต่ว่า stun ที่สตาร์หลอดไปแล้วก็ ตีหนึ่งทีตีอีกอ่าได้ค่าครับผมแต่ว่าเราก็ตายไปครับอ่าตอนนี้จังหวะนี้ผมว่าถือว่าคุ้มอยู่นะสวนได้มาคือถ้าเราหนีไปเลยอ่ะเราน่าจะตายแบบไม่ได้ฆ่าแต่จังหวะนี้ผมเลือกที่จะสวนแต่เราก็ได้มาครับอืมก็ถือว่าได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนดีกว่ายังไงนะโอ้โหแอนท์แมนครับโดน stun ไปหนึ่งที อ่าถอยออกมาได้ครับผมมีอ่าไอซ์แมนมาแช่แข็งช่วยไว้ได้ครับอ่าเดี๋ยวเราจะเกิดแล้วอีกเจ็ดวินะฮะตอนนี้เราได้ป้อมล่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อืม ก็ late ของเรามีตัวเดียวครับเป็นแองเจิลนะฮะที่เป็น carry late game ซึ่ง late มาโหดมากๆเราก็ต้อง อ่าแบกเขาไปก่อนนะครับในช่วงนี้เพราะว่าถ้าไม่แบกนี่คือ เราอาจจะยับได้เพราะว่าเรามี late แค่ตัวเดียวตอนนี้เหมือนมาฟาร์มที่ป่าเลนตัวเองนะครับผมก็ตีไปเรื่อยๆฮะชิวๆครับเกมนี้สิบสี่ต่อห้าแล้วครับผมเผลอแป๊บเดียวเองนะครับผมอ่าตอนนี้มาเอา buff วิ่งเร็วนะครับผมคิดว่าผมได้ buff นี้ผมน่าจะวิ่งไป gank เลยใช่หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะมาดูที่เลนบน ทอกระดอกยืนอยู่ตัวเดียว ulti เราเข้าไปตึ้มไปหนึ่งทีแล้วยังไงกระโดดตีปึ้งแต่ว่า ulti หนีทันครับโอ้ยเราไม่สามารถเข้าไปเอาเขาในป้อมได้นะจังหวะนี้มี tank buff ลงมาช่วยแล้วแล้วแกมบิดจากป่าวิ่งมาเติมเพื่อนแล้วครับที่เลนบนนะฮะแล้วตอนนี้เดดพูกระโดดเข้าไปจ้วงหนึ่งทีครับแล้วเราก็กระโดดเข้าไป stun ได้แต่ไม่มีใครได้ครับไม่มีใครตายเกิดขึ้นด้วยอ่าเราปาโล่ไปหนึ่งทีไม่โดนใครเลยฮะโดนอยู่แต่ไม่ไม่ได้ทำ damage อะไรมากมายมันจะวิ่งมาที่เลนกลางแล้ว
An enemy turret has been destroyed.
อ่าเหมือนจะไปฟาร์มต่อนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟาร์ม W ไปฮะ ฟาร์มไปแป๊ก แป๊ก
An allied
Protect ally turret.
ปักปักอ่าเลนล่างเอ้ยเลนกลางแตกไปแล้วครับ
turret has been destroyed.
ป้อมสองหรือเปล่าอ่าไอป้อมแรกนี่มาอ้าว
Enemy hero missing.
Amazing.
สตาร์ลอดตายไปครับโดนเดดพูลกับไอซ์แมนลุม
Attack.
ทึงฮะ
Protect ally turret.
อ่าแล้วยังไงจังหวะนี้ทอโดนจ้วงไปหนึ่งทีนะฮะ โดนยกด้วยเดดพูลแล้วก็
Protect ally turret.
ulti นะฮะแต่เดดพูล กดหลบออกมาได้แล้วเรา
An enemy turret has been destroyed.
ulti ซัดไปหนึ่งทีครับแล้วก็กระโดด ulti สองเอ้ย
An enemy hero has been defeated.
ไม่ใช่ skill สองนะครับอ่าต่อยหมัดสองทีอ่ะจ้วงปึ๊ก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 อ่ะตายไปเลยแล้วก็มีการมาเวทป่าเกิดขึ้นครับการเวทป่าทำให้ศัตรูจะไม่เกิดนะครับผมคือถ้าเล่น
Attack.
carry แล้วโดนเวทป่านี่ผมบอกเลยว่ายากอ่ะยากอ่ะที่จะกู้คืนอ่ะคือมันกู้คืนได้แต่มันยากมากครับผมคือมันต้อง ช่วยกันอ่ะ
Protect ally turret.
อ่าเวทป่ายับยับครับจังหวะนี้ เรียบร้อย แหมมาสี่ตัวเลยครับเลนล่างแต่เรายังไงเราเหมือนจะเอานะทีมเราเหมือนจะเอานะแต่ไม่รู้ไม่รู้ชะตากรรมว่าตัวเองมีอยู่แค่สามตัวเองเข้ามาสี่ตัวนะจังหวะนี้ แล้วยังไงแอนแมนพุ่งเข้าไปแล้วก็แปลงร่างตัวใหญ่ตบหัววิทสกาเลตวิทไปหนึ่งทีเอ้ยไม่ใช่สตาร์ลอดนี่ว่าแล้วสองตัวนี้ไม่น่าจะรอดแล้วแอนแมนก็โคตรจะบูเลยฮะปึ้
Retreat.
งโดนสตาร์
An enemy hero has been defeated.
ลอด ยิงตายไปอ่าแต่ว่าไอซ์แมนมาเติมได้ทันอ่า
Retreat, retreat.
Incredible!
ได้ไป ได้ได้เป็นแกมบิดไปนะฮะแล้วยังไงแองเจิล แองเจิลสวนได้
Protect ally turret.
An ally hero has been defeated.
จังหวะ นี้สตาร์ลอดตายนะฮะ แล้วตัวแทงเหลืออยู่หนึ่งตัวแต่ไอซ์แมนเลือกที่จะถอยนะครับถ้าแช่ให้แองเจิลยิงนะผมว่าคิดว่าน่าจะได้แล้วกูไปอยู่ไหนเนี่ยอ่าเราเรามาตัด
Attack.
creep เลนบนอยู่อ่าแล้ว mage มา mage มายังไง
Retreat.
You've been defeated.
เราตายเลยตายแบบโง่ๆด้วยอะไรเนี่ยห้าห้าบางกรอบกุ้มใจกับป่า
Attack enemy turret.
โอเคเดี๋ยวเรารีไปดีกว่า
An allied turret has been destroyed.
Protect ally turret. Retreat.
ดูเพื่อนก่อนครับเพื่อนก็
Protect Angel.
Victory streak!
เรื่อยๆไม่มีอะไร ช่วงนี้
These wings aren't just for flying.
รอรอก่อน เรามาตามต่ออืมดีอาบัฟครับ
Hold on, I'll support you.
นี่
Assemble.
เหมือนจะมีการบวกกันเกิดขึ้นอีก แล้ว
Protect ally turret.
แท้งฝั่งเขานี่คือเล่นดีมากนะไอตัวนี้เนี่ยมันชื่ออะไรวะผมก็จำไม่ได้แล้ววะ เออไม่ได้เล่นเกม แค่สามสี่วันแม่งลืมชื่อตัวละครหมดเลย อ๋อโรแนส เอ้าแอนแมนเข้าไปป่วนอีกแล้วฮะโดนเขาทุบไปหนึ่งทีแต่ว่าหนีออกมาได้
Retreat.
ไอซ์แมนจังหวะแช่ได้หนึ่งตัวนะฮะแล้วเราปึ๊กปึ๊กมาหนึ่งทีน่าจะ ตบตายไปเลย
An enemy hero has been defeated.
ครับโอ้โหโรแนนตายจังหวะนี้ซวยแล้วทีมตรงข้ามไม่มีแท้ง
An enemy hero has been defeated.
อยู่ เหลือแค่สามตัวบางๆทั้งนั้นนะฮะมี mage หนึ่งแล้วก็ carry อีกสองนะครับผมอ่าเราล็อกล็อกได้แล้วก็น่าจะตายครับ เรียบร้อยสำหรับสกาเลตวิท
Shut down.
ปาโล ไปหนึ่งทีครับ
An ally hero has been defeated.
กระโดดใส่แกมบิดไปแล้วก็ตายอีกหนึ่งตัวสตาร์ลอดรอด ไหมน่าจะไม่รอดผมว่าจังหวะนี้เป็นไงล่ะโอ้โห
Double K O.
ไม่ยอมหนีไงครับทีมตรงข้ามคือประมาทเราเกินไป
Triple K O. Rampage.
Attack enemy turret.
ทีมหัวคุย <laughs> ด่ากันแล้วครับทีมตรงข้ามจังหวะเมื่อกี้นี่คือแบบ ที่จริงอ่ะ เขา
An
Attack enemy ally
เขาไม่ยอมหนีเลย
allied turret
turret.
นะเขายืนยืนตีเลยอ่ะ
is under attack.
แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันดูป่าก่อน
Hold on, I'll
ไหมอ่า
An allied
support you.
มี การด่ากันเกิดขึ้นครับผม
turret has been destroyed.
Protect ally turret.
ป่ามันเกิดแล้วน่าเขามีการชมแล้วด้วยนะ
An allied turret has been destroyed.
เกิดดิไม่เกิดได้ไงล่ะกูล่อไปสิบสองตัวแล้ว <laughs> ผมก็เพิ่งมาดูว่าตัวเองฆ่าได้สิบสองตัวอ่ะตอนนี้เอาเซิร์ชเลือดหมดครับอ่าช่วยๆกันตีครับเนี่ยครับต้องช่วยกันอย่างนี้ครับผมถ้ามาตีคนเดียวก็อาจจะโดน โดนโดนเขาหลอยและพลิกได้เหมือนกันนะ ต้องดูจังหวะดีๆอ่ะเรา warp กลับไปเปิดเซอร์ที่บ้านป่าลาวจัดโอ้ทีมตรงข้ามหนากันยับเลยคือตอนผมเล่นอะผมไม่รู้นะว่าเขาพิมพ์ในทีมไงแต่พอเรามาดู replay เขาอ่าเราถึงรู้ว่า เขาพิมพ์ด่ากันนะ
Protect ally turret.
ผมไม่รู้ว่าเขาพิมพ์
An allied turret has been destroyed.
ด่ากัน อ่าเราได้ป้อมบนแล้วโอ้โหต้องต้องนมต้องนานเราถึงจะได้ป้อมบนอะไรอย่างเงี้ยอ่าตอนนี้มีการเข้าไปเปิดแล้วเดดพูลเข้าไปจิ้มหนึ่งทีแล้วก็อ่าควงดาบออกมานะฮะทำให้เขาโดน
Retreat. Retreat.
damage ลดน้อยลงนะก็เลย ออกมาได้ ยังไง แอนแมนแอนแมนเหมือนจะเอาอยู่เรื่อยนะครับอ่าเรารอเซอร์มา แล้วเราอยู่ไหน นี่เราอยู่ตรงนี้
Retreat.
แองเจิลตอนนี้ผมว่าน่าจะเกิดแล้วนะเดี๋ยวดูของเขาหน่อย โอ้เหลืออีกสองชิ้นก็จะ full แล้วก็น่าจะสู้ได้อยู่หรอกประมาณนี้สู้ได้
Assemble.
อ้าวเหมือนมีการจะ ไปเอาเลนบนแล้วก็ทีมทีมเขา
Protect ally turret.
น่าจะปล่อย
An allied turret has been destroyed.
ป้อมแตก อ่าทีมเขาเลือกที่จะมาตีเซอร์ดีกว่าฮะไม่ไม่ไม่ปะทะถ้าปะทะน่าจะ
Assemble. Attack.
fail
Assemble. Ally turret.
An allied turret is under attack.
แต่เราวิ่งกลับมาดูเซอร์แล้ว
Protect ally turret.
ไม่เป็นไรครับ
Your base is under attack.
เข้าป่าแย่ง buff นี่อ้าวมีการบวกกัน
Shut down.
เกิดขึ้นแล้วตรงนี้ พอกระดอกเข้ามาโดนตีไปหนึ่งทีแล้วก็ Scarlet Witch skill สวนให้เพื่อนได้นะฮะตอนนี้เพื่อนเราถอยออกมา อ้าว Scarlet Witch แหลมออกมาน่าจะโดนจิ้มหรือเปล่าไม่โดนฮะแล้วกูอยู่ไหน อ้าว
Shut down.
อ้าว <laughs> แล้วทำไมมานอนตายอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ย รีก่อนรีก่อน
Retreat. Don't attack the enemy head on.
อ่า เพื่อนเราน่าจะถอยในจังหวะนี้ถอยไปฟาร์มตั้งหลักนะครับผม แล้วมาฟาร์มป่าฟาร์มป่ากูด้วย
Attention! Attack.
ไม่ เป็นไร carry
Protect ally turret.
An enemy turret has been destroyed.
ฟาร์ม ก็ช่างเขาเราตายอยู่ก็ carry ฟาร์มไป
Retreat. Retreat. Assemble.
อ่ายังไงเนี่ย เอาเสือดำครับเพื่อที่จะได้
Attack Leviathan.
buff นะฮะ แล้วก็น่าจะไปบวกกันแหละจังหวะนี้เพราะว่าเรามี buff แล้วยังไงเราก็ได้เปรียบแน่นอนนะฮะ
Retreat. Assemble.
มาสี่ตัวเลยนะฮะแต่ว่าเดดพูลน่าจะ
Attention.
warp กลับบ้านไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวมานะเพื่อนอะไรอย่างงี้เดี๋ยวกูเติมเลือดแป๊บนึงนะแล้วก็ warp ไปที่เลนบนเลยทันทีทีเดียวเชียวนะฮะ
Retreat. Assemble. Assemble.
ตอนนี้ stun ไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็กระโดดออกมานะฮะอ่าเป็นการลองเชิงฮะลองเชิงฝั่งตรงข้ามว่าเอาเป้าเอาเป้าอะไรประมาณนั้นเพราะว่าเรามี
Retreat. Retreat.
buff มันเลยห้าวไง เดดพีตายตอนนี้ป้อมล่างศัตรูแตกแล้วนะฮะเหลือแต่ป้อมกลางกับบนนะฮะคือถ้าป้อมแตกนี่
Attention.
creep จะเป็นตัวใหญ่แล้วก็ creep จะดันครับทำให้เราอ่ะจบได้ง่ายนะถ้า
Retreat.
creep ดันถ้า creep ไม่ดันนี่มึงเอ้ยตายหมดอ่ะไปเดินยืนเฝ้าป้อมเขาอย่างนั้นไม่มีปัญญาตี
Retreat. Retreat.
มันต้อง creep เข้ามาก่อน
Attack.
อ้าวไอแมนเกือบตายนะฮะไอแมนโดน skill ฝั่งของ Scarlet Witch ใส่เข้าไป แรงเหมือนกันนะ
Attention.
เอออย่าดูถูกนะ ถ้า carry กับ
Retreat.
mage โดนเนี่ยคือแรงเหมือนกันนะ Scarlet Witch
Retreat.
โคตรแรงเอา mage ก่อนนะเดดคือบอกเอา mage ก่อนได้เลยเพราะว่ามันมันแรงอ่ะมันต้องเอาก่อนอยู่แล้วแหละ
Attention.
แต่ก็หาจังหวะที่จะเอาอยู่นะฮะ ถ้า mage หลุดมานี่คืองานงอกเลยล่ะทีมตรงข้ามแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยเรายังฟาร์มอยู่
Attention.
เออเราเราดูเชิงเราดูเชิงแต่ตอนนี้
Assemble.
mage mage เขาเหมือนจะหลุดออกมาแล้วเหมือนจะหลุดออกมาแล้วแต่ยังไงยังไงโอ้โหเขามาไล่เพื่อนเราครับเพื่อนเรามีสอง
Retreat. Retreat. Assemble.
My sword will cleave your soul.
คนที่เลนล่าง แต่เดดฟิกบอกว่ามาเอาเซอร์ก่อนไหมเพื่อนอ่ะแต่เราล็อก mage ไปที่เรียบร้อยแล้วยังไงแต่
Retreat.
flicker ออกมาได้แล้วก็กระโดดหนีฮะนี่ฮะ อือหือเราหนีออกมาได้ฮะเกือบแล้วฮะเราไม่ดูตามมาตาเรือเลยบางทีเราก็เข้าโง่เหมือนกันนะเออพอมาดูเที่ยงรู้ว่าตัวเองจังหวะนี้ก็เข้าไปทำเหี้ยอะไรทำไม
Assemble.
อ่าแล้วเราก็ได้เซอร์ครับเหมือนจะไปกลับไปปล่อยเซอร์แล้วค่อยกลับมาใหม่ น่าจะทำให้ได้เปรียบกว่ากันนะ ดีกว่าวิ่งมาแบบ
My sword will cleave your soul.
ตรงๆเลยเนาะ ไปปล่อยเซอร์ดีกว่าโอเคเราปล่อยเซอร์เรียบร้อยแล้วฮะ แล้วก็วิ่งออกมา
Retreat.
เจ็บคอเลย โหหนัก ไม่ไปปล่อยบนเอ้า เออปล่อยไหนก็ช่างมัน
Assemble.
<laughs> เกมมันจบไปแล้วเกมมันจบไปแล้วฮะ เหมือนจะมีการบวกกันที่เลนกลางมาหลังเซอร์อ๋อ เดดพูมีการบอกว่าบวกหลังเซอร์เพื่อนเราจะได้ได้เปรียบแต่ไม่มีตัวแท้อย่ารีบบวกแต่ตอนนี้ไม่รู้แหละบวกไม่บวกไม่รู้แหละกูจะเข้าแล้วเนี่ยเหมือนปลาหอมเมื่อกี้จะกระโดด
Retreat.
ใส่นะ
An allied
Protect Allied turret.
แต่เหมือนโดนผลักก่อนไม่งั้นผมก็ใส่แล้วล่ะ
turret is under attack. An allied hero has been defeated.
<laughs> บอกอยู่หลังเซอร์นี่ไงเออ แอนแมนจังหวะนี้เข้าได้สวยมากครับเข้ามาเหยียบโล
Allied turret.
แมนกูแล้วก็
An allied hero has been defeated.
เหยียบไปโดนสามตัวครับผมแล้วยังไงมี การเข้ามาล้วงด้าน
An allied turret is under attack.
หลังเกิดขึ้นเราล้วง mage ได้แต่เราก็ไม่สามารถ
Retreat.
ออกมาได้ครับเราตายตอนนี้
An enemy hero has been defeated.
โอ้ตอนนี้
An enemy hero has been defeated.
เหลือ แค่ carry กับ mage เองนะครับในฝั่งของเราฝั่งตรงข้ามนี่ก็เหลือสองตัวเหมือนกัน
You've been defeated.
Retreat.
แต่ไม่สามารถได้อ่ะยังไง
Attack.
Victory streak.
ยังไงแองเจิลเข้าไปล้วงครับเมื่อกี้แกมบิดตายไปแล้วเหลืออีกหนึ่งตัวน่าจะไม่รอดแล้วทีนี้เดดพูลก็ยังเหลืออยู่ไม่ตายกับเพื่อนนะ
An allied turret is under
Protect Allied turret.
พอก็รอดแต่ว่าเขาไม่น่าจะป้องกันป้อมได้
attack. An allied turret has been
Retreat.
จบนี่แอนแมนบอกจบเลย
destroyed.
น่าจะจบแล้ว ครับ
An allied turret has been destroyed.
หรือเปล่าโอ้ใช่จบแล้ว
Attack.
โอเคครับนี่ก็ บอกเลยว่า แบกแบกมากนะมันก็ช่วยๆกันแหละครับแต่ว่า
Attack. Clear the lane.
ผมวิ่งทำ เกมได้ดีไง
Protect Allied turret.
Is under attack.
เกมสิบฆ่าสิบสามตายสี่คือฆ่าได้แค่ช่วงแรกๆนะช่วงหลังๆคือเราปล่อยให้เพื่อนเป็นหน้าที่เพื่อนอย่างเดียวเลยพวก carry อะไรอย่างเงี้ย
Protect Allied
Your base is
อ่ะเรียบร้อย
turret.
under attack.
ครับจบไปครับเกมนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง ก็ได้หนึ่งดาว ได้ฉายาไหมเราต้องได้ เอ็ม วี พี เกมเนี้ย ดูดิอ้าวมันไม่ขึ้นนะเราได้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วฮะนี่ฮะนี่ฮะตรงนี้ตรงเนี้ย นี่นี่ตรงนี้ ตรงเนี้ย เห็นไหมเออน่าจะเห็นแหละ เราได้ เอ็ม วี พี ไปนะจ๊ะ แล้วก็อะไรเนี่ย ได้ฉายามาสามอันอะ นี่ครับฉายาสามอันโอเคเดี๋ยวเราดูดิดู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 อันนี้ ดูสถิติโอ้เราทำ damage เยอะสุดเลยนะเนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมในส่วนของ damage ที่เราทำไป สี่สิบสี่ เค อ่ะ สี่สิบสี่จุดห้า ประมาณ สี่หมื่น อ่ะ สี่หมื่นสี่พัน โอเคครับสำหรับป่วนแรงประจำวันวันนี้ก็จบกันไปนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเลยเพราะว่าไม่ว่างจริงๆนะครับต้องขอโทษด้วยแต่สัญญาว่าจะกลับมาทำให้ลงทุกวันนะให้ได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย